สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศนะครับ การสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ บรรยากาศแห่งความร่ำรวยนะครับ มั่งคั่งนะครับ มั่นคงและยั่งยืนนะครับ สุขใดในเล่าจะสุขเท่ากับการทำงานที่เรารักนะครับ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดไร่นะครับระบบมืออาชีพนะครับ มาตรฐานระดับโลกนะครับ กระบวนการนี้เขาเรียกว่า กระบวนการกระจายปุ๋ยนะครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับหัวแตกนะครับพี่น้องครับ หัวแตกแน่นอนครับเพราะว่า <laughs> มันทั้งก้อนหินทั้งอะไรนะครับทั้งฝุ่นนะครับ ขณะถ่ายทำนี้นะครับก็ใส่หน้ากากนะครับเพราะว่ามันเป็นฝุ่น ที่เรียกว่านะครับปุ๋ย มูลวัวนะครับ ปุ๋ยมูลควายนะครับ เป็นตัวอย่างของเกษตรกรที่นะครับ นำ เครื่องจักรนะครับ เขามาใส่ได้อย่าง เหมาะเจาะนะครับ คักอีหลีพี่น้องมันต้องแบบนี้แหละครับเป็นเกษตรกรต้นแบบอีหลีนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรมีแต่ได้งัดออกมาใส่บัดพี่น้อง บรรยากาศจังสิ หาได้ในช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ สาระที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เราที่ใดมีเครื่องจักรครับ เราจะไปหาท่านที่นั่นนะครับ คอนเซปต์หรือว่าหลักการของเราก็คือการใช้ เน้นการใช้เครื่องจักรนะครับเพื่อลดภาระของ แรงงานนะครับ เข้าสู่ระบบเกษตรอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบนะครับ ประเทศของเราจะร่ำรวยแล้วก็อยู่รอดได้ด้วยการเกษตรแบบนี้นะครับ ส่วนรายย่อยก็ไม่ว่ากันก็ทำนะครับ แต่ว่า ก็สู้ตามกำลังของตัวเองนะครับ สิ่งใดดีก็หยิบไปประยุกต์เอานะครับก้อนหินหัวแตกนะพี่น้องเอ้ย ลองได้หมดหัวก้อนหินนะ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ ไงกุบทิบอะไรเป็นไง แดดร่มลมตกนะครับก็ ไม่ยังเนาะบาดนี้เนาะ มีแต่ไฮอ้อยแหละครับสุดลูกหูลูกตาน้ำมือเนี่ยนะครับ เป็นบรรยากาศในไฮเนาะ ไงกุบทิบแล้วพี่น้อง <laughs> มีโอกาสเป็นโรคปอด <laughs> ไงกุบเทียบเลย ขั้นนี้เพิ่นก็สิกระยายมั่งเสียแหละครับ บรรยากาศในเกษตรนะครับของ อุตสาหกรรมนะครับ ที่เป็นมาตรฐานนะครับที่เน้นการใช้เครื่องจักรนะครับ จตุรงค์การเกษตรภูมิใจนำเสนอลงสู่จอให้ท่านได้รับชมถึงบ้านนะครับ แม่มันล่มเข้ามาดังนี่พร้อมพี่น้องเลย โอ้ยอยู่ใต้ร่มนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาจุดโฟกัสกันพี่น้อง เพิ่นก็สิจ่ายไปเลยพี่น้อง ไอ้เครื่องอันนี้ก็หาซื้อได้อยู่ได้เลยพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจได้ เครื่องใหญ่คิโมเล่เนี่ยนะครับ มันนำไทยยากอยู่หรอกพี่น้องคุณ ไงทวนทนเลยพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะตกแล้วครับ เป็นสัญญาณของวันพืช ชมงคลนะครับวันพืชมงคลนะครับ แรกหน้าขวัญจะลดพลังงานแรกหน้าขวัญนะครับ เป็นปฐมบทเป็นปฐมฤกษ์นะครับของการลง สู่ไร่สู่นานะครับ พี่หมู มันก็จะกระจายไปจะพูดอะไรพูดหนังเลี้ยนวุ่นๆไปไปพูดหนัง อันคลิปนี้อัดเงาได้ยี่ดอกเพราะว่า มันไม่ร้อนแล้วครับ รถไถไม่ได้คันใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอามันแบบนี้แหละ พูดเห็นว่ามันกระจายเห็นว่า พูดหัวแตกเลยพี่น้องเอ้ยกลับไปใกล้ไม่ได้เลย เจ้าอยู่ใต้ร่ม